ครับสวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนคลิปนี้มาดูหลักสิบ หลักสิบบนเก่าเรานั่นเพื่อนนะ คลิปนี้เพื่อนดูไปสามสูตรเลย ดูสามสูตรเลยนั่นเพื่อนนะดูหลักสิบไปสามสูตร เพื่อนจะสอบตัวไหน ก็ทั้งสามสูตร ก็เข้า มีสูตรสุดท้ายนั่นเพื่อนนะสูตรที่สามได้เพิ่มเป็น งวดสุดท้ายงวดเกือบสุดท้าย งวดที่ออก22227นั่นเพื่อน ถ้าจะไม่ผิด227ได้เพิ่มเต็มไปตัวหนึ่งถ้าไม่เพิ่มไม่เข้านั้นเพื่อนนะ ต่อไปก็ต้องใช้ตลอดงวดที่ผ่านมาก็ใช้ ตัวชนเข้า ใช้ตัวชนก็เข้า แต่งวด227สูตรหนึ่งไม่เข้า เข้า2สูตรนั้นเพื่อนนะเข้า2สูตรทั้งหมด3สูตร ต่อไปเราก็ต้องใช้ตัวนั้นตลอดไม่ต้องบวก2ต้องบวก1ตลอด ก่อนเขาดูแนวทางของเราเพื่อนฝากช่องฝากคำเตือนครับคลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมา เพื่อเปลี่ยนแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ หลักสิบ หลักสิบสามสูตรนั่นเพื่อนนะหลักสิบบนสามสูตร ลงนิดเดียวแค่นั้นนะเพื่อนก็ดูแล้ว ขึ้นนิดเดียว ไม่ใช่เอาลงนิดเดียวเอาขึ้นนิดเดียว อันนี้ใกล้เคียงอาจจะได้เอาลงอีกหน่อยนึง นี่งวดแรก ชอบปิวเพื่อนลมพัด สามสูตรเลยนะเพื่อนนะ สองสูตรข้างหน้านี่ ไม่ต้องเติมนั้นเพื่อนนะสูตรที่สามนี่เติม หนึ่งงวด เติมหนึ่งตัว งวดที่ออก227ถ้าไม่เติมไม่เข้านั้นเพื่อนนะต้องบวกหนึ่งตลอด งวดแรก ตัวชน4 3สูตร ผมให้งวดแรกที่ผมถ่ายเพื่อนไปผมถ่ายแค่2สูตรนั้นเพื่อนนะสูตรนี้ผมไม่ให้ดู สูตรนี้มาให้ดู แต่ตัวชนที่ผมงวดที่ผมถ่าย งวดที่ออก227งวดแรก สูตรนี้ถ้า227ไม่เข้าเพื่อน เข้า2สูตรนี้ งวดแรกเลข4เลข4 3สูตร เลข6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  3สูตรตัวชนเข้าหมด ที่ผมวงสีแดงนี่ ผมวงเลข8เฉพาะเพราะตรงนี้นั่นเพื่อนนะเพราะ2สูตรนี้ เลข6เลข5นี่มันก็เข้า2ตัวบ้างอะไรบ้างแล้วแต่ ที่ผมวงไป เลข0งวดที่3เลข6งวดที่3เข้าหมดนั้นเพื่อนนะ เลข6งวด ที่กลับไปเข้าไปอยู่กรุงเทพแล้วงวดนี้101นี่กลับไปอยู่กรุงเทพก็อยู่กรุงเทพนี่ก็ ปกติ เลข6มา6มา36นั่นเพื่อนนะมา36มา36เรียงกันเลย หลังจาก36เราก็มาลดแต้มนั้นเพื่อนนะลดลง2ลดลง2มา044ก็ตัวชนเข้าหมดนั้นเพื่อนนะเฉพาะช่วงนั้น มา22ลดลงอีก2นั้นเพื่อนนะลดลงอีก2ลดลงอีก2ออก22เลข2เข้าหมด เลข4ก็ชน มางวดถัดมาไปเพิ่มแต้มนั้นเพื่อนนะ เพิ่มจาก2ไว้เป็น4กลับไปเหมือนเดิม เลข2ก็ชนเลข2ก็ชน ชน3สูตรด้วยเลข2ออก8 843มางวดถัดมา งวดถัดมา ส่วนทั้ง3สูตรนี้มีหลักหน่วยด้วยนะเพื่อนนะ ได้เลข6เลข6เลข6เข้า มางวดถัดมาลดลง ต้อง6แต้มนั่นเพื่อนนะ ลดลง6แต้มหลังจากเพิ่มขึ้นไป2ลดลง6ออก20นั่นเพื่อนนะ209ตัวส่วนเข้าหมดนั่นเพื่อนนะ มางวดถัดมา7 7 7 7 9หลัก10เข้านั่นเพื่อนนะ ก็เลข7 2 0นี่ก็เข้าหลักร้อย เลข7 2 0เข้าหลักร้อยมางวดถัดมาเลข0เลข0เลข0เข้าได้หลักหน่วยด้วยเลข0 3 0มางวดถัดมาเลข7ตัวที่เข้าเลข7เลข7เลข7 3 สูตร เลข3 2สูตรก็ เข้าหลักร้อยก็เฉพาะตัวชน2สูตรนี้ก็ได้ครบ3ตัวบน ถ้าเรารู้เรารวยนั้นเพื่อนนะ เราไม่รู้เราก็เอาเลขตัวชนบ้างเอาเลขตัวที่จะเป็นไปได้บ้าง ไปจับ แล้วก็แค่เดาแต่ละงวดไป ที่ว่าสูตรมันน่าจะเป็นไปได้ เจ้าของช่องก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวนี้แล้วก็ จับให้สมาชิกเราไปนั้นเพื่อนนะ มางวดถัดมานั้นเพื่อนนะ8 9 8 9 4 8 9 4เลข9เข้าหมดนั้นเพื่อนนะ3สูตร มางวดถัดมา5 6 3 5 6 3มี5 6 3เข้าหมดทั้ง3สูตร6 8 7เลข8เข้าเลข8เข้าเลข8เข้าเข้าหมด มางวด2 2 7ตัวชนเข้าหมดนั้นเพื่อนนะตัวชน2สูตรนี้เข้า มาหน่วยด้วยมาร้อยด้วยเลข2มางวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมาที่ผม ไม่หนีจากเลข8งวดเพื่อน ผมบอกทุ่งทรงไปบอกว่าถ้าไม่มี8ไม่ถูกรางวัลที่1ไม่ถูก3ตัวบน งวดที่ผ่านมา แกไม่ชอบ8นั่นเพื่อนนะงวดที่ผ่านมาทุ่งสงไม่ชอบ8หัวเราะผมอีกต่างหากนั่นเพื่อนนะทุ่งสงงวดที่ผ่านมา เลข8ผมได้ตัวเดียวได้เลข8ตัวเดียวนั่นเพื่อนนะงวดที่ผ่านมา สูตรชนหลายตัวแต่ผมมั่นใจเลข8งวดที่ผ่านมา โอ้มาจริงๆกันเพื่อน มาทั้งสองตำแหน่งมาทั้งหน่วย แถมมาตัวแทนมาด้วยหลักร้อยนั่นเพื่อนนะ เอา8ไปบวก5ได้3นั่นเพื่อนนะมาหลักร้อยมาหมดเลย ผมว่า8ต้องมาผมคุยกับสมาชิกว่า8ต้องมางวดนี้ มาตามนัดนั้นเพื่อนนะเลข8งวดหน้านี้ จะมีนัดอะไรเพื่อน ดูงวดที่เราจะนำไปใช้นั้นเพื่อนนะ งวดนี้ถ้าไม่เติมไม่เข้านั้นเพื่อนนะ227สูตรนี้ ต่อไปเราใช้ตลอดงวดที่ผ่านมาผมก็ใช้ ผมชอบ8งวดที่ผ่านมา มางวดนี้ เฉพาะตัวชน ผมจะเขียนให้ ตัวชนเขียนให้ดูยกลงมา เขียนใส่กระดาษตรงนี้ พื้นที่เราเหลือแค่นี้นะเพื่อนนะ พื้นที่เราเหลือแค่นี้ใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์ ตัวส่วน 2 0 2มี2สูตร 4 4 4 4มี4นั่นเพื่อนนะ มี4 5มี2สูตร 6 6 6 6เลข6แล้วเพื่อนนะ เลข7 7มี2สูตร8 อ่ะ8 9 9มี2สูตรอ่ะ เดี๋ยวผมจะเขียนตัว รองให้เพื่อนนะ ตัวรองเลข1เลข1มี2สูตร เลข2มี2สูตร เลข3มี2สูตร เลข4อ้าวเลข4ไปแล้ว เลข7เลข5เลข5มี2สูตร เลข7 <coughs> เลข8 8ไปแล้ว9 9มี2สูตร 0มีสูตรเดียว 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9อ่ะครบเลข ครบเลขพอดีเพื่อน ตัวเด่น ตัวเด่น ตัวเด่นมี3ตัว ตัวเด่นมี3ตัวนั่นเพื่อนนะ ตัวเด่นมี3ตัว ชอบ4เอา4ชอบ6เอา6ชอบ8เอา8ทางกุสุมวิสัย แกชอบ8นั่นเพื่อนนะ8แต่แกบอกว่า8ต้องติดบน8ต้องติดบนนั่นเพื่อนนะ งวดที่ผ่านมา8มา28งวดนี้8จะอยู่ไหมเพื่อน 8จะอยู่ไหม อ่ะ เพื่อนชอบ2สูตรก็เอา2สูตรนั้นเพื่อนเอา2สูตรชนผมดึงมาให้เห็นหมดแล้ว ชอบยังไงเอาไปไอ้ชอบตัวชน3สูตร มี3ตัว ชอบ2สูตรอยู่ข้างล่าง แต่ตัวชน3กับตัวชน2น่าจะครบ3ตัวบนนั้นเพื่อนนะ ชน3กับชน2นี่ครบ3ตัวบน ตัด0ออกไป0ไม่น่าอยู่ อ่ะได้แค่นี้เพื่อนหลัก10บน หลัก10บนนั้นเพื่อนนะ10บน16เดือน5 6 8อ่ะ รอนะเพื่อนนะว่าตัวเด่นจะมาหรือตัวรองจะมา รอผล รอผลเพื่อนรอผล ตัวที่ผมวงนี่จะมานี่ยักตัวไหม จะมานี่สักตัวไหม ตัวที่วงนี้จะมาสักตัวไหมในจำนวน3ตัวนี่ตัวไหนจะมา หรือตัวรองจะมา แต่เลข0ไม่น่ามา เพราะมันสูตรเดียว อ่ะ ชอบตัวเด่นเอาตัวเด่นชอบตัวรองเอาตัวรองแล้วมันเพื่อนนะตัวรองก็มี6ตัวตัวเด่นมี3ตัวรวมแล้ว9ตัว รวมแล้ว9ตัว เลข0ไม่น่ามา ตามที่ผมดูแล้ว หลัก10งวดนี้ผมก็ฟันได้ตัวเดียวนั้นเพื่อนนะ ผมยังไงผมเอาเม็ดเดียวเหมือนงวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมาผมเอาเลข8ตัวเดียวงวดนี้คอยดูว่าผมจะเอาตัวไหนนั้นเพื่อนนะ ผม ก็ไม่อยากจะพูดว่าคนไหนอยากได้ไม่มีคนอยากได้ดอกเพื่อนๆอยากให้ถ่ายให้เห็นแค่นั้นแหละ ถ่ายออก YouTube เขาก็ไม่อยากจะถ่ายนั้นเพื่อนนะ อ่ะ คลิปนี้เท่านี้เพื่อน หลักสิบบนขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมมาติดตามมวยไทยเขียนมือครับสวัสดีครับ